สวัสดียามสายๆครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องสวนบ้านรักนะครับ วันนี้ผมจะมาเริ่มทยอยตัดลิ้นจี่แล้วนะครับ ลิ้นจี่สายพันธุ์นครพนม สุกแล้วครับ บางช่อก็งอมแล้ว พอโดนแดดเผาจัดๆก็กลายเป็นเนื้อเละไปครับ เนื้อเสียก็จะเริ่มทยอยตัด ก็จะตัดส่งไปให้ย่ากินแล้วก็ที่เหลือ ก็จะแบ่งญาติพี่น้องแล้วก็จะเอาไปขายที่ตลาดตอนเย็นสักหน่อยครับ สัญญาณกันด้วย อ้าว ไปทันไหมทีนี้ จริงก็ตัดได้หมดเลยแหละ ถ้าเราเป็นแม่ค้านะ ไปสุกข้างหน้า ครับผมวันนี้ตัดแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะส่งไปให้ย่ากับแจกญาติแล้วก็เหลือก็ขายนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกต้นหนึ่งครับ อะไรที่ว่าแน่ก็ไม่แน่นะครับ เมื่อวานนี้ฝนตก แตกครับ ดูแตกเกือบทั้งช่อเลย นี่ผมไม่ได้ให้น้ำด้วยนะครับ แตกครับ ไม่รู้ อย่างเงี้ย ช่อหนึ่งเงี้ยก็เหลือไม่กี่ลูก แตกแล้วครับ เสียดายเหมือนกัน ต้นนี้กำลังเข้าสีครับ ออกดอกทีหลังเพื่อน ลูกกำลังเต่งตึง แต่ว่ามาโดนฝน แตกเยอะเลยครับ ลูกแตกเสียหายเยอะเลย ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันตอนตัดนะครับ ไม่เป็นไรช่างมัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ